ด้านหลังนี้นะคะ นินไม่ได้อยู่ในดวงดาวอวกาศแต่อย่างใดแต่นินอยู่ที่ Loftland ซึ่งเขาบอกว่า Loftland นั้นคือประตูวาร์ปมิติสู่ดินแดนมหัศจรรย์ค่ะวู้ เรามาอยู่ที่นี่ค่ะ หาดบางแสนนี่ เที่ยวใหม่ซ้ำทาง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับโอนีนอีกแล้วนะคะ และรับรองว่าเจอกับนีนแบบนี้ จะต้องได้ความชิคความชิลกลับไปมากมายแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะนีนจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเที่ยวในธีม Chic Chill ที่ชล เพราะตอนนี้นินอยู่จังหวัดชลบุรีนั่นเอง วันนี้นะคะนินจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปถ่ายรูปสถานที่สวยๆ ซึ่งที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอน วันนี้ค่ะนินจะพาเพื่อนๆ ไปทั้งหมด 4 สถานที่ด้วยกันค่ะ ที่แรกนะคะก็คือ Loftland ค่ะ ที่ที่ 2 นะคะคือ A Bank Coffee ค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับ IC Cream ซึ่งเป็นที่ที่ 3 และที่สุดท้ายนะคะที่เราจะปิดทริปกัน นั่นก็คือ Way Coffee House ค่ะ แต่ละที่เนี่ยจะชิคชิลยังไงไปติดตามกันได้ ส่วนตอนนี้เนี่ยนินพาเพื่อนๆทุกคนมาสถานที่แรกแล้ว นั่นก็คือ Loftland ค่ะ ด้านหลังนี้นะคะนินไม่ได้อยู่ในดวงดาวอวกาศแต่อย่างใดแต่นินอยู่ที่ Loftland ซึ่งเขาบอกว่า Loftland นั้นคือประตูวาร์ปมิติสู่ดินแดนมหัศจรรย์ค่ะวู้ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆประตูกันดีกว่า เราจะวาร์ปไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์กันค่ะ เอาละค่ะ ตื่นเต้นมากๆนินกำลังจะได้วาร์ปไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์แล้วแต่ก่อนที่จะวาร์ปไปนะคะนินขอบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนว่า ที่นี่นะคะเขามีค่า ticket หรือว่าค่าตั๋วเนี่ย300 บาทค่ะ ซึ่งวิธีการซื้อตั๋วเนี่ยต้องซื้อตั๋วทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ ก็คือเราสามารถทักไปที่ IG Loftland หรือว่า Facebook Loftland ก็ได้ แล้วเขาจะให้ลิงก์เรามาเพื่อทำการลงทะเบียนแล้วก็ซื้อตั๋วในราคา 300 บาท หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้นี่เป็น QR code แบบนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่ประตูวาร์ปทะลุมิตินี้ไปค่ะ พร้อมกับได้รับเครื่องดื่มฟรี 1 เครื่องดื่มนั่นเองนะคะ เราสามารถไปรับได้ที่คาเฟ่ด้านล่างเลย เอาล่ะ นินอดรนทนไม่ไหวแล้ว นินอยากเข้าไปสู่ประตูมิติที่เข้าสู่ดินแดนมา ศจรรย์เหมือนอยู่สวนสยามเลยไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์กันค่ะไป ว้าว นี่ค่ะเพื่อนๆนินได้เข้ามาสู่ดินแดนมหัศจรรย์แล้วนะคะถ้าเห็นด้านหลังนินค่ะเขาแบ่งออกเป็น3โซนด้วยกันค่ะให้เราได้ถ่ายรูปเล่นกันนะคะโซนแรกเลยก็คือโซน Earth หรือว่าโลกของเรานั่นเองส่วนอันที่2ค่ะโซนนี้เป็นโซนของ Moon หรือว่าพระจันทร์ค่ะและโซนสุดท้ายสีแดงๆตรงนู้นคือ Mars หรือว่าดาวอังคารค่ะซึ่งในแต่ละมุมเนี่ยมีความน่ารักความชิคมากๆไปดูกันค่ะ และนี่ตอนนี้นะคะนินพาทุกคนมาอยู่ที่โซน Earth หรือว่าโลกนั่นเองค่ะซึ่งด้านหลังนะคะเป็น ร้านคาเฟ่เล็กๆค่ะที่เผื่อใครมา Metaverse เนี่ยเรารู้สึกแบบอ้อยกระหายน้ำนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มี ticket นะคะสามารถนำมาแลกเครื่องดื่มที่นี่ได้เลยคนละ1เครื่องดื่มค่ะเพียงแค่โชว์ ticket ของเรานะคะแล้วก็ให้เขาสแกนเพียงเท่านี้เราก็ได้เครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็บรรยากาศสวยๆอย่างแน่นอนเลยค่ะส่วนตอนนี้นินขอเข้าไปสั่งเครื่องดื่มก่อน เอาละค่ะตอนนี้นะคะนินก็ได้สั่งเครื่องดื่มของโซน Earth แห่งนี้มานินเลือกมา2เครื่องดื่มค่ะเรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่สดชื่นอย่างแน่นอนที่นินเลือกมาอันแรกเลยคือลิ้นจี่โซดาค่ะและอย่างที่2นะคะคือ Blue Curacao ค่ะเจ้าตัว Blue นี้นะคะเป็น signature ของที่นี่เลยเดี๋ยวนินจะขออนุญาตชิมก่อนเป็นอันดับแรกนะ สดชื่นมากค่ะเป็นเครื่องดื่มที่จะได้ความเปรี้ยวของทั้งตัวไซรัปแล้วก็ตัวมะนาวที่เขาใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ความซ่าของโซดาสดชื่นมากมาก อันนี้จะมีความหวานกว่าเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันจะมีลิ้นจี่ใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่ตามมาคือความหอมของลิ้นจี่อร่อยมากค่ะถ้าใครชอบความเปรี้ยวนะคะก็แนะนำเป็นบลูถ้าใครชอบหวานลงมากับความหอมของลิ้นจี่ก็แนะนำเป็นตัวลิ้นจี่ค่ะส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวนินเนี่ยจะขอไปเดินเล่นไปถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกันค่ะ
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
หลังจากที่เราเดินทางมาประมาณ 40 นาทีนะคะ จากลอฟแลนด์ค่ะ จนตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ค่ะ เรามาอยู่ที่กระบี่แล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ นี่คือหาดบางแสนนี่ และหาดบางแสนที่นินจะพามานะคะ เรามีคาเฟ่2ที่ด้วยกันที่อยู่ที่นี่ค่ะ ซึ่งทั้ง2ที่นี้นะคะอยู่ที่โรงแรมมารีนาค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของนินนี้ ซึ่งข้างล่างโรงแรมมารีนานะคะ จะมีอาแบงคอฟฟี่แล้วก็มีร้าน IC Cream ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไง จะอบอุ่นและ chic chill แค่ไหนไปกันค่ะ ตันตะดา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  ดีนได้สั่งเครื่องดื่มของทาง Blank Coffee มาด้วยค่ะ ซึ่งดีนนะคะได้เลือกมาทั้งหมด 5 เมนูด้วยกัน มาเริ่มที่ตัวแรกค่ะ นี่คือ Dalgona White Choc Milk นะคะ นี่คือ Americano Fizzy ค่ะ ตัวที่ 3 คือ Matcha Strawberry Milk Float นั่นเองค่ะ และสายม็อกเทลอย่างเราๆนี้นะคะ ใครที่อุ๊ยไม่เอาแอลกอฮอล์ดีกว่า กินไม่ค่อยจะเป็นแก้วแรกนะคะ นี่คือ Blue Paradise ค่ะ มาถึงตัวนี้ค่ะตัวสุดท้ายนะคะ นี่คือบางแสนพังค่ะ แต่ละอันรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยดีกว่า ใครที่ชอบทานนมนินขอบอกเลยว่านมเราก็มีกลิ่นของช็อกโกแลตบางๆ พอทานเข้าไปด้วยความละมุนของช็อกโกแลตดีมากๆค่ะ รวมไปถึงฟองนมที่เป็นช็อกโกแลตด้านบนคืออร่อยมาก เรามาอย่างที่ 2 ดีกว่า และนี่คือเจ้าอเมริกาโน่ฟิซซี่ค่ะ เขาบอกว่าทานเข้าไปเนี่ยสดชื่นมากแน่ๆ เพราะว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่กาแฟเท่านั้นนะคะ เขายังได้ผสมโคลาและตัวนี่ตัวเลมอนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนินรับรองความสดชื่นแน่ๆ เอาล่ะ มาดูที่มัทฉะสตรอเบอรี่ milk float กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยข้างล่างเป็นมัทฉะค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็น ฟองนมที่เป็นสตรอเบอรี่ ตัวมัทฉะดีมากค่ะ ตัวมัทฉะจะมีความขมเล็กๆ กลมกล่อมสุดๆ มาที่ค็อกเทลดีกว่า นี่คือ Blue Paradise ค่ะ Blue Paradise นะคะจะเป็นการผสมกับ Blue Hawaii น้ำสับปะรดนะคะ แล้วก็เลมอนมะนาวนั่นเอง สับปะรดเขามีความโดดเด่นที่สุดในแก้วนี้ ตามมาด้วย Blue Hawaii นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคือสดชื่นมาก เอาละค่ะ มาถึงแก้วสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือบางแสนพังค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างกาแฟนะคะ น้ำแอปเปิลน้ำสละ แล้วก็มะนาวเลมอนค่ะ มีกลิ่นกาแฟ มันแค่มีกลิ่น แต่ไม่ได้มีรสชาติที่ อุ้ยนี่คือกาแฟ เพราะนี่รู้สึกว่ามันมีความหวานของตัวพวกที่เป็นน้ำไซรัปผลไม้อะค่ะ คล้ายๆกับเราทานกาแฟที่มีผลไม้อะเหมือนพวกกาแฟส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และนี่ก็คือเครื่องดื่มของ Blank Coffee นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู IC Cream กันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราได้รับประทานกันบ้าง ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะนินนั่งอยู่ที่ร้าน IC Cream แล้วค่ะ แล้วก็นินได้สั่งไอศครีมที่เป็น signature ของที่นี่มา 3 อย่างด้วยกันนะคะ อันแรกเลยนี่ชื่อน้องปลาหมึกค่ะ รสชาติเหมือนไอศครีมกะทิเลย ตัวคุกกี้นะคะเขาจะไม่หวานมากค่ะ พอทานกับไอศครีมแล้วเนี่ยเข้ากันลงตัวสุดๆไปเลยล่ะค่ะ มาถึงเจ้า rainbow ดีกว่าค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่ง signature นะคะ เจ้าน้อง rainbow นะคะ ไอศครีมของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเหมือนสตรอเบอรี่เชอร์เบตค่ะ สดชื่นมาก และมาถึงเจ้าตัวสุดท้ายนะคะ นี่คือ fudgy brownie ค่ะ fudgy brownie เป็นอีกหนึ่ง signature ของที่นี่นะคะ และเขาเนี่ยจะเสิร์ฟกับตัวไอศครีมช็อกโกแลตนะคะ พร้อมกับบราวนี่ที่เป็น cube แบบนี้ ทานเข้าไปมันก็จะเข้ากันดีมากๆบราวนี่เขามีความหนึบมากค่ะ แล้วพอทานไปกับตัวที่เป็นไอศครีมช็อกโกแลตของเขาอะค่ะ อร่อยมาก รสชาติข้างในคือ 100% แสงออกปาก เอาละค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยจะนั่งทานไอศครีมต่อแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านสุดท้ายในวันนี้เพื่อปิดทริปของเราค่ะ
และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ ผมขอพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกับบริษัทปตทจำกัดมหาชน วันนี้ผมโจอี้นะครับ พาทุกคนกลับมาที่ร้าน Out Italy สุขุมวิทซอย 51 ที่นี่เป็นเหมือน community อาหาร plant-based อาหารเพื่อสุขภาพที่ทำจากพืช 100%มีทั้งคาวหวานและก็เครื่องดื่ม แต่ไฮไลท์ที่วันนี้พาทุกคนกลับมา เพราะว่า Out Italy ได้นำเข้าแบรนด์ชื่อดังระดับโลกนะครับ อย่าง Wicked Kitchen ที่โด่งดังในอังกฤษและสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เชฟเจ้าของแบรนด์อย่างเชฟแชทก็ยังได้ร่วมทำกิจกรรมพิเศษในวันนี้ด้วย แต่กิจกรรมที่ว่าจะเป็นอะไรตามมาดูกันเลยครับ และตอนนี้อยู่กับคุณพลอยนะครับ สวัสดีครับคุณพลอย
สวัสดีค่ะ
แบรนด์ที่ได้มีการนำเข้าขึ้นมาเป็นยังไงครับ
ก็ตอนนี้นะคะเรานำเข้าแบรนด์ที่ชื่อว่า Wicked Kitchen ค่ะ เป็นแบรนด์ plant based อันดับหนึ่งของตะวันตกเลยค่ะ
โอ้อันดับหนึ่งของตะวันตกเลย
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้วางขายอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ที่อังกฤษนะคะ
อืม
เป็นครั้งแรกที่เราจะมาเปิดตัวในเอเชียนะคะ
อืม
โดยเริ่มที่ประเทศไทยก็คือ
อืม
เราเนี่ยได้ไป in license ตัวแบรนด์
อืม
Wicked Kitchen เข้ามาซึ่งจะ
อืม
exclusive ที่ Top Supermarket Top Food Hall แล้วก็ที่
ครั บ
All Eatery ค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยตรงกับตัววิสัยทัศน์ของปตท เพราะว่า ไอศครีมเนี่ยซึ่งเป็น product แบบ product เรือธงของแบรนด์ Wicked Kitchen เนี่ย
อืม
เขาทำมาจากถั่วลูปีน
อืม
ซึ่งถั่วลูปีนเนี่ยเป็น superfood ตัวใหม่ล่าสุดของโลก ด้วยสาเหตุที่มันเป็น superfood เนี่ยเพราะว่ามันมีคุณค่าทางโภชนาการครบ มีกรด amino acid ที่จำเป็นต่อร่างกายครบทุกตัวเลยซึ่งมหัศจรรย์มาก
อืม โอ้โห
ซึ่งสอดคล้องกับตัววิสัยทัศน์Innobic ที่เราอ่ะอยากจะสร้างสังคมแห่งสุขภาพที่ดีอยากจะสร้างทางเลือกทางสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยค่ะแต่วันนี้เรานำมาให้ลองทานดู
อืม
2 ตัวด้วยกันนะคะตัวแรกเลยค่ะ
อืม
เป็นไอติมแท่งนะคะ three white berry นะคะ stick นะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นรส
อืม
white chocolate นะคะ สอดไส้ด้วยไส้สตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็เคลือบด้วยตัวช็อกโกแลต
อ๋อ
white chocolate vegan อีกทีค่ะ
ครีมเบามาก นุ่มเบา ไม่หนัก หวานน้อยเนี่ย อันนี้ดีมากเลยครับ
ตัวที่ 2 ค่ะ ตัวนี้เป็นไอศครีมซันเดย์ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นเมนูพิเศษแค่ที่ร้าน All Eatery เท่านั้นที่เราทำขึ้นมา
อืม ครับ
ซึ่งเราเนี่ยได้นำไอศครีม tub ที่ขายอยู่ที่ตู้นะคะเอามาแต่งนะคะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยพลอยเลือกอันที่เป็น choc mint แล้วก็ไอศครีม cookie dough ใช่ค่ะ
ช็อกมิ้นท์ โอ
มาให้คุณโจอี้ลองชิมดูค่ะ
้ คือตัว choc mint เนี่ยชื่นใจมาก แล้วพอมันเจอกล้วยอ่ะ มันหวานหวานแล้วแบบสดชื่นอ่ะผลไม้เย็นๆอ่ะ
วันนี้นะคะแชทจะมาโชว์ cooking show นะคะ ตาม cookbook ของเขาเลยนะเขามี
อืม
vegan cookbook นะคะที่เป็นหนึ่งใน New York Times Bestseller ซึ่งเป็นหนังสือสอนทำอาหารวีแกนที่คนทั่วโลกตามหากันมากวันนี้เรานำมาแจกด้วยสำหรับคนที่ชนะเลิศการแต่งหน้าโดนัทนะคะ
ว้าว
พร้อมลายเซ็นแชทด้วยค่ะ
โห สุดยอด Exclusive มากๆ หลังจากที่เราได้ดูนะครับเชฟแชทนะครับได้สาธิตวิธีการทำอาหาร ตอนนี้อาหารก็อยู่ตรงหน้าผมแล้ว มีเมนูอะไรบ้างครับคุณพลอย
เดี๋ยว demo หนึ่งก่อนเนาะไก่คาราเกะนะคะ
ครับผม
ที่ทำมาจากเห็ดหัวลิงค่ะตัวนี้เลย
อ๋อ โอ้โห ดูแล้วเหมือนเทมปุระเลยนะครับ เป็น appetizer ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋ออาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ เป็นเห็ดนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณโจอี้
อืม อร่อยเหรอ
อร่อยเนาะ
<laughs> อร่อยเลย เป็นเห็ดที่แบบกรอบๆแล้วก็มีเหมือนน้ำ Thousand Island ราด
อืมใช่แล้วข้างในมันจะกรอบนอกนุ่มในมันเป็นกรรมวิธีพิเศษของเชฟในการทอดค่ะ อันนี้คือ demo ที่ 2 ของเราค่ะ
ครับ
คือแชทเนี่ยเขาเป็นเทพเจ้าแห่งเห็ดที่เขาเขียนเมนู cookbook นะคะทฤษฎีของเขาเนี่ยก็คือเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยมันสามารถสร้าง texture ที่ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับวิธีการตัดขึ้นอยู่กับความร้อนขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและวิธีการ cook
อร่อยอ่ะ เห็ดมันทำได้อร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่
แล้วข้าวข้างบนนี้เหมือนแบบโรยหอมเจียวมาด้วย
เป็นฟิวชั่นนิดหนึ่งค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะมาลองทาน plant-based ที่วันนี้ผมได้ลองทาน นอกจากอร่อยสุขภาพดีขึ้นอีกด้วย มากินหรือว่ามาทานสั่งอาหารหรือยังไงช่องทางไหนได้บ้างครับ
ได้เลยค่ะ ก็ร้าน Out Eatery ของเรานะคะ อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 51 นะคะ ถ้าเกิดขับรถมานะคะ เรามีลานจอดรถอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ สะดวกมาก หรือถ้าใครมาทางรถไฟฟ้านะคะBTS ทองหล่อนะคะ เดินมาแค่นาทีเดียวเท่านั้นค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณพลอยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
พาผมมาชิมอาหาร เดี๋ยวเราจะกลับไปเที่ยวกันต่อ แต่ผมเนี่ยตอนนี้ขอลุยกินให้เต็มที่ก่อน แล้วเจอกันนะครับ
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของได้ที่สนามบิน Powering the future, empowering the people. AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทยจาก AIS ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
แล้วก็มาถึงที่สุดท้ายนะคะสำหรับธีม Chic Chill ที่ชลในวันนี้ค่ะ และที่สุดท้ายที่นินพาเพื่อนๆมาชิคแล้วก็ชิลเนี่ย นั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ Way Coffee House ค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆ ร้านเนี่ยอยู่ติดกับริมทะเลเลยนะคะ และไฮไลท์สำหรับร้านนี้นะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศตอนเย็นแสงเย็นๆ สวยๆ ที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนตอนนี้ระหว่างที่เรารอแสงเพื่อถ่ายรูปสวยๆ เราไปทานอาหารและก็เครื่องดื่มของเขากันก่อนดีกว่าค่ะ เเอาละค่ะ หลังจากที่นินได้สั่งของหวานนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มมาแล้วนินได้มาทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลย คอกาแฟอย่างเราๆค่ะ นี่คือ Cozy Way Coffee นะคะ เป็นสูตรกาแฟของทางร้านค่ะ และนี่ก็คือ Strawberry Lemon Soda ค่ะ มาถึงของหวานกันดีกว่า ของหวานนินเลือกมาทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยคือเจ้านี่ค่ะ Sourdough Strawberry Cream Cheese ค่ะ อย่างต่อมานี่คือ Sourdough and Spread ค่ะ ซึ่งที่เลือกมาเป็น Peanut Butter หรือว่าเนยถั่วนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือเบเกิลค่ะ เบเกิล Choco Crunch นั่นเอง Sourdough Strawberry Cream Cheese นะคะอุ้ยเนื้อสตรอเบอรี่เขาแน่นมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวครีมชีสเขาหอมมากค่ะ แล้วก็ขนมปังเขาอบมาแบบกรอบมาก ดีมากมากเลยฮะ มาถึงอย่างที่สองค่ะ นี่คือ peanut butter Peanut butter หอมมาก ตัวเนยถั่วหอมมากๆทานเล่นๆ ยามว่างบ่ายๆ แบบนี้เนี่ยดีมากเลยค่ะ เอาล่ะ มาถึงตัวเบเกอร์ดีกว่า Choco Crunch ค่ะ นี่นะคะจะเป็น crunchy ข้างในที่เป็นช็อกโกแลตแล้วก็เป็นขนมปังด้วย เดี๋ยวลองมาชิมกัน เป็นช็อกโกแลตที่ผสมกับถั่วค่ะ แล้วก็พอทานกับขนมปังเบเกอร์อร่อยมาก เรามาที่เครื่องดื่มกันดีกว่า ตัวแรกนะคะเป็นสตรอเบอรี่เลมอนโซดาค่ะนี่ ดีมากค่ะ สดชื่นมากยามบ่ายแบบนี้ สตรอเบอรี่เนี่ยมีความเปรี้ยวกำลังดี ผสมกับโซดาและตัวเลมอนด้วยเนี่ยดีมากๆเลยล่ะค่ะ มาที่ตัวกาแฟดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะจะมีเมล็ดกาแฟให้เลือกทั้งหมด 2 สายพันธุ์ด้วยกันก็คือบราซิลกับเอธิโอเปียนะคะ ก็แล้วแต่ชอบได้เลย เขาจะมีการใส่เลมอนเข้าไปด้วยนะ เข้มกำลังดีค่ะ มีความหอม แล้วก็ใครที่อยากได้กาแฟสดชื่นแล้วมีกลิ่นเปรี้ยวนิดๆจากเลมอนเนี่ย แนะนำ Cozy Way Coffee นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวนินขอทานอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวนินจะไปถ่ายรูปสวยๆ ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคนกับ Chic Chill ที่ชลณวันนี้โอ้โห ชอบกันไหมล่ะคะหวังว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะได้สถานที่เอาไว้ชิคไว้ชิลกันเพิ่มมากขึ้นใน list นะคะ วันว่างๆก็ตามนินมาเที่ยวกันได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนินพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเที่ยวไม่ซ้ำทางที่แรกเลยนั่นก็คือ Loftland นะคะโอ้โห ประตูมิติสู่ดินแดนมหัศจรรย์เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย มีความแบบ high technology อยู่ใจกลางเมืองนะคะ และที่ที่ 2 ที่นินพาไปนั่นก็คือ A Blank Coffee ค่ะ ไปทานเครื่องดื่มเย็นๆแสนอร่อย บวกกับไปร้าน IC Cream กับไอศครีมโอ้โห หวานหวานเย็นเย็นๆแสนชื่นใจนะคะ และที่สุดท้ายก็คือที่นี่ค่ะ Way Coffee House นะคะ กับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้ โอ้โห ใครมีเวลาทั้งวันก็แนะนำให้อยู่ตั้งแต่แบบเช้าจนถึงค่ำจนถึงเย็นได้เลยกับจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ค่ะ และในวันนี้นะคะ นินใช้งบไปเพียงแค่ ใครนะคะที่อยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางเนี่ย สามารถสแกน QR code ได้เลย นี่ แต่ถ้าใครสแกนไม่ทันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพียงแค่เข้า Facebook แล้วก็ search ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง เท่านี้นะคะก็จะได้เห็นโอ้โห หลาย ๆ ทริปของเที่ยวไม่ซ้ำทางเยอะแยะเต็มไปหมดไปติดตามกันได้นะคะ อย่าลืมค่ะ เที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทางไว้ครั้งหน้าจะพาไปชิคไปชิลอะไรอีกติดตามกันได้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กอล์ฟ
Amarin Tiwi.